เคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
อ้าว เอาละ <laughs> Waiting for player to load
ไม่เคย
ขนมมันช่วยอะไรได้
อันนี้คือกำลังโหลด
ขนมช่วยอะไรได้วะ
คือเขา
โอปิ้นพวกเรานี่มันโคตรดีเลย
เขาจะให้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนเคยเล่นเลยพิมพ์แบบนี้เองเคยเล่นใช่ป่ะพิมพ์
ไม่นะ
ที่มันแอบตรงเนี้ยพิมพ์
ตั้งไหน
ที่บอสมันแอบตรงเนี้ย
ที่อะไรนะ
ไอ้บอสอะพี่บอสมันแอบตรงเนี้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
เออ
มีไอติมด้วย
ไอ้ที่ตีผมโง่เลย เพื่อนเพื่อนกูนี่หว่า
ปิ้น
อมอุดแล้วเฟี้ยวเหรอหืมหืมหืมอมอุดแล้วเฟี้ยวเหรอหืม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 
กินดิปิ้นได้ออก
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง
มาดิมา มาดิมา
ไหนไหนไหน
มาดิมาดิ
นี่เพื่อน
โอ้โหตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ได้เลย ต้องจัดแล้ว
โอ้ยตังเจอตัง
ไหน
ในตู้โอ้ยพิมกี้ละเก็บไป
เฮ้ย เขาให้มาขโมยของในบ้านนี่นะ
แต่ว่าตังค์ไม่มีเลยได้นี่ไง
ไม่นึกถึงหุ่น
ได้มาสองได้มาสิบบาท ได้คุกกี้ด้วย
ไม่มีอะไรแล้วไง
มีคุกกี้ด้วย
คือตอนนี้เรายังไม่เข้าใจในเรื่อง เอ้ย มี มีรูหนูตรงนี้ด้วย Tom and Jerry เหรอ <laughs> มันจะมีเกี่ยวกับ Tom and Jerry
มันบอกว่ากดที่แมวจะได้อะไรอ่ะ
กดที่แมว
โอ้โดนแมวกัด
กดที่แมวให้ เราให้แมวไล่หนูป่ะ งี้ป่ะ
ไม่มันกัดผมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ยกัดกูไม่กัด
อะไรมาไอพีม พีมเองเจอ เองเจอชีสเหรอ
เอามาหมดเลย
ชีสเอาไปให้หนูไปล่อหนูได้ใช่ไหม
อะไรนะพี่
รู้สึก อาจจะใช่
เหมือนกินขนมหมด
อ้าว
ขนมเอาไว้ใช้ตอนเลือดน้อยนะ
เอ้าเหรอเรากินไปหมดแล้ว
อ้าว แล้วมันกด มันแบบ
โอ้ยตัง
แนว เหมือน เหมือนแนว roleplay ไม่รู้ กดได้ทุกอย่างเลย
ให้มาสิบบาท
เฮ้ย กดนอนได้ด้วย What the heck
ได้แอปเปิ้ลด้วย พี่บีทำอะไรเมื่อกี้เห็นรอย
ลอยบ้าหรือไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรใช่ไหมอัตมัน จะได้ไม่ต้องเปิดหาเนี่ย โอเค
พี่ไม่พี่ เดี๋ยวเราหยิบทิชชู่ให้
พี่มีคุกกี้
ไอ้ปิ๊กเจ้าหนู
เจอ
อ้าว เฮ้ย วาร์ปเฉยเลย ตอนนี้ตอนมืด Take a seat at the table Dinner จะ
ฝนตก
เฮ้ย ว่าพี่บีเป็นพี่โตสุดนะเพราะดูดิพี่บีเป็นมัดเลยกล้ามเขา
ดินเนอร์กำลังจะมา
เขาน่าจะปกป้องเราได้
จริงๆเนี่ยเรื่องมันต้องเตี้ยกว่านี้นะ
เออ
แต่อายุก็เยอะจริง
พี่ พี่โตสุดพี่บีต้องไอ้นี่ไว้ดูแล
ๆอายุสี่สิบกว่าแล้ว
ดูแลเด็กๆทุกคน
บูลิน
เขาบอกว่านั่งเก้าอี้จะมีดินเนอร์
เอานั่งเข้านั่ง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 ไปเลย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 เนี่ยเก้าอี้เนี่ย
แล้วว่าหมา เฮ้ยเราว่าหมามันแปลกๆนะ
เฮ้ยไปนั่งที่
มาดูนี่นี่นี่มาดู
มีบางคนอยู่ที่อยู่ที่ประตู
เฮ้ยมาดูอะไรนี่มาดูอะไรนี่มันดูอะไรดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมีบางคนอยู่ที่ประตูมานี่ดิ You need open the door อ๋อพิซซ่า อ๋อพิซซ่ามาแล้วเตรียมดินเนอร์ทุกคน
พิซซ่าพิซซ่า
เฮ้ยทุกคนมาดูอะไรดิมันมีเวลานับถอยหลังอะไรไม่รู้ด้วยตรงเนี้ย
เร็วเร็วเร็ว some slice of pizza เอออ๋อนี่ไงพิซซ่าอยู่นี่พิซซ่าอยู่นี่กิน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  อ้าว
นี่ซ่า
อ้าวมันหยิบได้แค่นี้อ่ะ
เย้แล้วมันกินได้คำเดียวปะ
ไม่รู้นี่สี่สาม
กินได้กี่คำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟ
ขึ้นบ้านก่อนแล้วไม่รู้ขึ้นบ้านก่อนแล้ว
อ่ะไปไปไปทุกคน
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เรากระโดดข้างล่างเราก็ขึ้นมาตรงห้องของ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านเลย เกิดเกิดอะไรขึ้นกับไฟน่ะ
ปิ้นปิ้นแอร์ปิ้น แอร์ เฮ้ยที่เราเนียนมากดูดิ
The television is still
แอบไม่ได้เราแอบไม่ได้
running อะไรคือ running running ก็คือวิ่งไงล่ะ
เขาให้นอน ปิ้นเขาให้นอน
อะไร
เออปิ้นเขาให้นอน
เราอยู่ห้องเราอยู่ห้องสีชมพูคนเดียวเลยอ่ะนอนคนเดียวอ่ะ
โอ้ยนอนด้วยอันมันนี่มาแล้ว
หาตัวเองหาที่ตัวเอง
อ้าววิธีนอนกับผมเหรอ
ที่ตัวเอง
คุณอยู่คุณต้องอย่าหลับไม่อ่ะคุณต้องหลับใช่ใช่ใช่
ดูอะไรอ่ะดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง skip ดิ skip skip skip
Emergency broadcast
เฮ้ยสกีเธอ
This is not a drill.
The plague has begun โอ้ย
I repeat, this is not a drill.
ตัวอะไรวะเนี่ย
เรา skip แล้วมีคนไม่ skip
The purge has begun. Aliens are on the loose and should be avoided.
Villain on the loose
Do not engage them, or you may be injured or killed.
Villain destroying Roblox game
เฮ้ย คน skip
Aliens are being invaded and destroyed.
โอ้ยตายแล้ว
I repeat that this is not a drill.
เฮ้ยพี่บีสกี
ไปดึงไปดึงไปดึง
Stay inside, protect your families.
อ้าวคุณไป
พี่บี
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure.
Keep door locked and โอ้กำลังอ่าน
เรา skip แล้ว
เฮ้ยปีนเรารู้แล้วเองเองนอนห้องไหนเองนอนห้องนี้นี่ไงเรานอนห้องนี้ เดี๋ยวนอนคนละเตียง แน่นอนนอนเตียงด้วยกันแล้วก็ทำไมทำไม เฮ้ยปิ้นปิ้นปิ้น
ใช่
มีคนแปลกพวกมาดูหัวมันดิ
ใช่
มันไม่ใช่สัตว์ เพราะเราเป็นสัตว์ผสมเพราะเราต้องเล่นมันละ
เพลงเรื่องเราดิพี่
แม่เฮ้ยลุกเตียงไม่ได้
พี่บีดูผมนอนดิตัวตัวครึ่งหนึ่งของผมไม่จมไปในเตียง
เอ๊ะ เหมือนกัน
แล้วแล้ว โอ้ยตกใจ
โอ้ยอะไรอะไร
โอ้ยแผ่นดินไหว
คุณคุณคุณสูญเสียอีเดจี้โอ้ยโอ้ย
พี่พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรวิ่งวิ่งวิ่งดิ
พี่ โอ้ย
เฮ้ยประตูปิดไม่ได้ประตูประตูเปิดไม่ได้
จะตายจะตายจะตาย
หนีดิจุกจุกกันมาจุกจุก อันธพาล
พี่แนบ พี่แนบปิ๊บพี่แนบ
ว้า
ไม่นะ
พี่แนบพี่โต๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วโอ้รอดเฉย
เลือดน้อย
ไม่นะอันธพาลตายคาเตียง
หมออันนั้นมันตาห้องไหน
อะไรมันตายห้องนี้อ่ะเนี่ยศพไอเนี่ยชื่อยังอยู่เลยเนี่ย อู้แล้วดูแล้วดูท้องพี่ดิเป็นเป็นรูเลยเป็นแอปเปิลเลย
เออมาไม่ปิดแล้วมั้งปิดแล้วมั้งไม่ปิดแล้ว
เฮ้ยพี่มีมา
อะไรมันเกิดใหม่ไหม
มากินได้ไหมมา
มันเกิดใหม่ไม่ได้พี่
ไม่ โอ้เห็นเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเราเราได้ไม้น้ำมันมา
เอาไม้ไปต่อเอาไม้ไปปิดให้หมด
ไม้มันตาย
อ๋อมันต้องแปล เรามันถึงเนี่ย
แล้วแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้พวกเองเจอกันไหม
ไม่เจอห้องผมเงียบมาก ห้องห้องเรามีอยู่สองคนน่ะเรากับพี่พีไม่เข้ามาห้องเราเฉยเลย
เออแทนที่มันจะเข้าไปห้องคนเยอะๆแม่งเข้ามาห้องเราสองคนมันตกฟ้า
ใครมันละไม้ตรง
แล้วทำไมแล้วทำไมโต๊ะแล้วทำไมเตียงเรามาย้ายไปอยู่เตียงเตียงห้องชมพูอะ
ก็เองก็เองไปนอนตรงนั้นไง
เออพีมพีมพีมมาตรงนี้พีมเราจะได้นอนด้วยกัน
เออจะได้จุกด้วยกันเนี่ย
แล้วแล้วเราแล้วเราดูเองไม่ได้ด้วยนะเราต้องกลับล็อบบี้อย่างเดียว
อ้าวโหจบเลยไม่น่าเลย
มันได้ไหมแต่ไม่รู้เอาไว้ให้เขา
อะไรวะพี่บอกให้จุกเองไม่จุกอ่ะ
เนี่ย เอามากั้นเลย
เอากั้นหมดยังเนี่ย อันนี้ตรงตรงนี้กั้นหมดแล้ว
เอาพีมพีมมานอนดิพีมเร็ว
มันนึงปิดบ้านอยู่
เดี๋ยวขอให้กั้นหมดก่อนบิน
ต้อง ต้องห้ามให้โจรเข้ามา มันคือการปิด
มันมันมันคือตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยมีหน้ากากด้วยเหมือน
ที่โจร นะ
เอส ซี พี เลย
มาครับ
พีมมันต้องปิดให้มิดเลยนะพีม
ใช่ไงเรากำลังจะปิดให้นี้อยู่
ก็เลยเจอปักซี่
ฮะเจอฟ็อกซี่มีในนี้ได้ไงวะ
ปักซี่
อ๋อดีมาฟ็อกซี่
พีมมานี่พีมพีมมานี่
<laughs> อันนี้คือปิดหมดแล้วเหรอทำไมมันปิดไม่สนิทวะ
ปิดมันไม่ปิดไม่ปิดมาโจงใจพี่บีมาช่วยหน่อยดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
พีมมานี่ก่อนพีมมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราแย่งเตียงพีม
ถ้ามันนอนเตียงไหนก็ได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เตียงนี้พีมไปนอนไปนอน
อันนี้ปิดได้แค่นี้เหรอ
เออสวย
คุณอะไรอะ you did a great job งานดีมาก ที่ปกป้องบ้านของคุณได้ นี่คือ พวกเขาเราอยู่ตรงนี้ ที่บอกว่าเราต้องตายไปทีละคนน่ะ เราต้อง
มาดิตายจะคงไม่มา
เราต้องปกป้องบ้านหลังนี้ ให้ได้
เดี๋ยวเจอเจ้าแล้ว เดี๋ยวเจอเจ้าแล้ว
เอาละครับจังหวะนี้ ว้าว He got late fast มันผ่านไปเร็วมาก
การันตี มีการันตีไหวไหม
ที่ที่นี่ สาม สาม อะไรวะแปลว่าอะไร
เฮ้ยเอามาไหนทำไมไม่มี
อ่ะเออ
ฮะ
เออ เอ้ย เอ้ย แปลหน่อยปิ๊น
ทำไมผมไม่มีไม้อ่ะ
ยี่สิบสิบ อ้าว ทำไมนับถอยหลังแล้ววะ คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยยังไม่มีไม้พี่
โอ้ยเลยคนเก่ง เก่งอังกฤษก็ไม่แปลเลย <laughs>
อะไรผมผมตีเล่นอยู่
โอ้ตาย
พี่ ผมไม่มีไม้อ่ะ
โอ้ย
ไม่ทีมเราเจอไม้น้ำมันดับไว้
โอ้ย ตกใจหมด โอ้โห ไอตัวนี้ ไอ เพื่อนเองเนี่ย ปิ้น ไปกินแบบหลอนมาก
เฮ้ยพี่มีต้องขึ้นไปข้างบน
ใช่เหรอ เอานี่ไง นี่ไง ไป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  เรารอดแค่นี้แหละ
โอ้ของเต็มเลย
ดูทรงแล้ว เอ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว เก็บเก็บบันไดดิ เก็บบันได โอเค ปิดละ
เราเดินสอบ
เรารอดแน่นอน
ข้างบนเหมือนจะเป็นที่แอบปะ
เออ แสงมันมาจากไหนน่ะ
เฮ้ยมันไม่ไม้ถูกพื้น มันเป็นอาวุธอ่ะ
ปิ้น ชื่ออ่านให้หน่อยเถอะ พี่อ่านมั่วแล้วเนี่ย ขอร้องล่ะ
เราอยู่ข้างนอกพวกเราอยู่ข้างนอก
โอ้ย อะไร พี่กิน พี่กิน พี่กินพิซซ่าแล้วเลือดลด
ไปไปที่ห้องไปห้องห้องชมพูเร็วห้องชมพูห้องชมพู
ไหนไหน เออ ไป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 
เราพร้อมกับเรามาพร้อมกับไม้
มันบอกว่ากลับกลับกลับมาที่ห้องของคุณและปกป้องเพื่อนของคุณ
กว่า
อ่ะ งั้นนอนก่อนแล้วกัน
มาลงในเรา
นอนนอนหมดไม่สนลูกใคร
อย่านอนพี่พี
อ้าว ไม่นอน ไม่นอน อ้าว
มาแล้ว
มันบังคับให้นอนอ่ะ
เฮ้ย อย่าถ้ามันมาก็คือเราโคตรเลย
เออ พร้อมเลย พร้อมเลย ทุกคน เตรียมตัว เตรียมตัว
แล้วผม
มา
แล้วขวัญ
วอร์ม วอร์มแล้ว วอร์มแล้ว โหดเลยนะ ทั้งสามตัว มา เออ เออ ลุมตีดิ เอ้ย เอ้ย
โยตีมาดิมาดิ
เอ้ย เอาดิ เอาดิ เอาดิ
โอ้หลังมา
ก็เป็นมันดิ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ตาม
โอ้ย จะตาย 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 จะตาย
ไม่เรื่องไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายหมดตายหมด
รอรอ
จะตาย จะตาย เดี๋ยวพี่จะตายแล้วตายแล้ว
ทำ แบบนี้ค่ะ
คน
นี่กามาก
ไป ไปไปเอ็มเฉย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไป
เป็นไงล่ะ ตายซะ ตายซะ
พี่พีมันกากมาก
เออ จงรับรู้ถึงความเจ็บปวดเว้ย
ตัวใหญ่แต่สู้เด็กไม่ได้จากเลยอะ
เออกระจอกเว้ย แล้วพี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่หรอกไอ้เหี้ย
ไปเอ็มเฉยเลยว่ะไปเอ็มเฉย
ไปครับ
ตัวใหญ่สู้เด็กไม่ได้
ไอ้เหี้ยโคตรอ่อนอ่ะพวกกูสามคนเราคงไม่ลงนะไอ้เด็กสองคนนะ
เออ
สามคนเลย
มา
เอ็งเอ็มมีมาไม่มีคนอ่ะ
มีไม้ทุกคน
โอ้ย รัดรวดเลยเหรอคนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย cutscene cutscene ชิปเป่งอ่ะ
เอาแล้ว
Fox เอ็ก ดี Gaming ทำลายหน้าต่าง ใต้ไอห้องใต้ดิน ประตูห้องใต้ดิน
นี่ ตอนนี้เปิดออกแล้วฉันคิดว่า แบดกายก็ลงไปที่นั่นแล้ว นะ
Bad guy ด้วยนะ
ผมผมผมแปลไม่ทัน
<laughs> Bad เออ bad guy ถูกแล้ว
เอาเลยมีอาวุธแล้วพร้อมมาก
นี่นี่นี่
แต่
โหแล้วดูเลือดแล้วดูเลือดพี่ดิ
อะไรอะไรอะไรก็อะไรไม่ได้
เฮ้ย
ที่โด
มาดิมาดิฟาดเลยครับฟาดเลย
มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ
ชีมี
เอ้า
ตายเลยไม่ได้น้องเคยกูค้างเลย
อ้าวตาย ไม่ได้เข้าไปเลย ไม่
อ้าวสวัสดีพี่
ทำไมละตีไม่ตายอ่ะ
อ้าวเกิดใหม่ อ๋ออยู่ที่ล็อบบี้
เกิดใหม่บ้าอะไรเราเป็นผีแล้วพี่
อ๋ออยู่ที่นี่ อ้าวแล้วแล้วฟินตายด้วย
มันสวย
โอ้ตายแล้วแล้ว
เออ ไม่มันล็อกผมเลยมันเข้ามามันจับคอผมแล้วผมมันตีมันตีผมแตกเลย
ฟิน เออพี่ก็โดนเหมือนกันเดินไปไหนไม่ได้เลยเมื่อกี้แล้วพีมอ่ะ
ไอ้
มันเดินไม่ได้เองงงมาก
ไอ้เป็นตายปะ
เฮ้ยทำไมผมตีมันไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่ตาย
ชิบเป๋ละ
เราไม่ตายเราไม่ตายเราเป็นโกสตอนนี้
ไม่ตีไม่เข้าเลย
ตายหมดแน่เลย
ไม่ไม่ตายแต่เป็นโกส
พี่พี่พี่มองเห็นหน้ายิ้มข้างในผมปะ
พีม
ยิ้มจิ๋วๆบนหัวบนหน้าผากผมคือคิงคิมสันเลย
เฮ้ย แล้วดูหน้าพี่ดิโอ้โหหน้าหล่อเลย
เฮ้ย ทำไมเราตีไม่ตาย
เขาที่เล่นหน้าหล่อมีรูจมูกเลย
เฮ้ย
พอพอพี่ skin พี่แล้วหน้าหล่อเลย
ทำไมเราตีมันแล้วมันไม่ตาย
<laughs> แล้วพี่รูจมูก <laughs> โคตรเกลียดเลย <laughs> ถ่ายเลย
เอ้าเราตายเอาตายตายตาย
อ้าวเรียบร้อย
พี่พี่ไม่ตายเองตายแล้วกดดูคนอื่นอ่ะไอเวียดเวียดนามอ่ะ
ครับ ก็ไม่อย่างนั้นนะ
กดดูยังไงอ่ะ
แล้วทำไมพิมพ์ไม่เป็นโกดอ่ะ ทำไมพิมพ์ไม่เป็นโกดอ่ะ
เพราะพี่เป็นโกสอยู่แล้ว
แต่ตายสมบูรณ์อ่ะ โกดจ้า
กดดูคนอื่นยังไงปิ้น
มันดูไม่ได้
ดูไม่ได้พี่ผมพี่พี่พี่เห็นปุ่มนี้ปะ
นะ
เออไปเถอะไปเถอะกลับเถอะพี่ว่าอยู่ไปก็ไม่ได้อะไรหรอกตรงเนี้ยไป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 
พี่เห็นปุ่มนี้ปะ